ได้คิวป้องแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์สำหรับเอมานูเอล นาบาเรเต โดยมีการยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับไฟต์ต่อไป ของเอมานูเอล นาบาเรเต แชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์จะเป็นการขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับเอดูอาร์โด บาเอซ ในฐานะคู่เอกของรายการ Top Rank Boxing ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งจะไปจัดกันที่สนามพีเชนกาอารีนาในเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับไฟต์นี้ถือเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่สองของนาวาเลเต้ แชมป์โลกสองรุ่นชาวเม็กซิกัน ซึ่งไม่ได้ขึ้นชกกับใครอีกเลย นับตั้งแต่ที่เขาเอาชนะคะแนนโจเอสกอนซาเลสไปแบบสุดเดือดเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน ส่วนทางเอดูอาร์โด บาเอสนั้น ปกติเขานั้นชกอยู่แค่ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท แต่หลังจากที่แพ้คะแนนให้กับสองนักชกชั้นแนวหน้าอย่างลาล่าและอาริม เจ้าตัวก็ตัดสินใจขยับขึ้นมาประเดิมรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างสวยงามจากการเอาชนะคะแนนบีวาสเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จนเขาได้สถานะเป็นผู้ท้าชิงอันดับที่เจ็ดของ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นั่นเอง